โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพร้อมกับปีโป้อีกแล้วนะคะ กับรายการ cheezeTV D.I.Y นั่นเองนะคะ ทางช่อง Very True Vision ทุกวันพุธเวลา สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง แต่วันนี้จ้ะคู่หูของปีโป้นั้นไปช้อปปิ้งยังไม่มา เดี๋ยวต้องรอดูละอ้าวมาแล้วนี่นาอ้าวว่าไงคะพี่ติว ฮะ อ๋อ ไปช้อปปิ้งมาเหรอ
เธอเธอคุยกับใครอะคะ
นานมา ฮะ อ้าวเฮ้ย ออกมาได้ไงอะมา
โอ๊ย เหนื่อยมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เธอคุยกับใคร
คุยกับพี่ติวคนเนี้ย
ฉันบอกว่าฉันไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โอ๊ย
อืม
ข้างนอกร้อนมากนะ
ร้อนมากเลยใช่ไหม
วันนี้ร้อนมากนะโอ๊ยตายละ
อ่าร้อนได้ไงสามทุ่มสามทุ่ม
อ้าว อากาศ อากาศเมืองไทย
อ๋อ
สามทุ่มแดดส่องม่านใส
ไม่ก็แบบว่าเบาๆใช่เพราะว่าไม่น่าละเราถึงสีผิวนี้ไงเพราะว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่ใช่
อยู่ตอนเช้าตลอด
เออ ตลอด แต่วันนี้ช้อปปิ้งไม่ได้อะไรเลย
อืม ไม่ได้เลยเหรออะ
ไม่ได้เลย
อะไรเนี่ยน้องก็คิดว่าพี่จะมีของมาฝากน้อง
แต่แต่แต่มีถุงตะกี้แวะเข้าบ้านคุณแม่มาโอ้
อ๋อ
เหนื่อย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 
อ่ะอ่ะอ่ะพักหายใจพักหายใจพักหายใจไม่มีน้ำมามีน้ำมีน้ำกินน้ำก่อน
เดี๋ยวนะ คือ เออเฮ้ย นี่มันน้ำคลอง ได้ข่าวว่าสไตลิสต์เราบอกว่าเป็นน้ำคลองที่ดื่มเมื่อสักครู่นี้นะคะโอ
ใช่ แสนแสบด้วย
๊ยตายตายตายดิสนีย์ด้วยอืมตายตายตายอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อน
บำรุงบำรุงบำรุงร่างกายไปก่อนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาของมาให้ดูว่าไปบ้านคุณแม่ไปเอาอะไรมา
เอาอะไรมาจ้าไหนมาฝาก
คือจริงๆ อันเนี้ยซื้อมานานแล้วนะ
อ่ะ
ซื้อนี่กะว่าเห็นหมอนเรามันแบบโล่งๆไงว่าเออจะมาใช้หรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ อ๋อมันคือปลอกหมอนเหรอ
เออ ซื้อมานานแล้วแหละแต่แบบเอ๊ะไม่รู้จะมาทำอะไรดีว่าจะไปมันจะเข้ากันไหมเนี่ยกับห้องเรา
เฮ้ยสวยมาก เออแต่ว่าไม่เข้ากับห้องเราเลยค่ะห้องเราออกแนวแบบญี่ปุ่นมากเลย
ไม่ค่อยเข้า <laughs>
นี่มาแนวฮัทฮัทตึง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 ฮัท
เออ ก็มันมีไว้นานแล้วให้ทำยังไงดีอะ
มีไม่นานแล้วใช่ไหมอยากจะให้หนูทำอะไรกับมันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ลองลองลองคิดดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องแบบว่า
อุตส่าห์แบกมาไม่งั้นก็ไม่ได้ใช้ วันนี้อุตส่าห์ออกไปซื้อปลอกหมอนก็ไม่ได้
หนูว่าถ้าเกิดเอามาใช้เป็นปลอกหมอนคิดว่ามันไม่
คือมันมันได้แต่มันไม่เข้ากับห้องเราเนาะ
มันเออมันไม่ได้มันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหา
เออแต่ว่าถ้าไม่ใช้ก็เสียดายไง
หนูคิดว่าหนูจะเอามาทำ มาทำเสื้อ
ทำ ทำเสื้อ
อ่าแต่มาทำในรูปแบบไหนเดี๋ยวน่าจะเป็นแบบว่าปติ
ลาย ลายอย่างนี้นี่นะเธอใส่ก็แต่งเตรงลำเลยนะจ๊ะลำไทยเลยนะจ๊ะ
แต่ วันนี้ก็มาปากแดงแล้วก็แต่งแดงไปเลยใส่ชฎานิดนึงนี่ออกงานได้เลยนะ
อ๋อเหรอ โอ้ยถ้าทำต้องทำแบบ
ได้
ต้องคิดเยอะมากเลยนะที่จะให้มันออกมาไม่แต่งเตรง
ได้ ไม่เยอะนิดเดียวนิดเดียว ได้ได้รู้แล้วคิดไว้แล้วคิดไว้ในหัวแล้วเป็นเหมือนแบบว่า
คิดไว้แล้วเหรอ คิดก็บอกกันบ้างสิ
เป็นเหมือนกับว่า
นึกไม่ออก
ต่อแขนเสื้ออ่า
ต่อแขนเสื้อ
ต่อแขนเสื้อให้มีลวดลายมากยิ่งขึ้นอย่างนี้อย่างนี้
หมายความว่าไงอ่ะตัดตัดตัดทั้งอันอย่างนี้เหรอ
ต่ออย่างนี้ นี่ไงต่อ ต่อจริงใช่
ตัดตัดทั้งอันอย่างเงี้ยนะเฮ้ย
ใช่
ก็เดินคนเดียวละกัน
ไม่ก็เป็นการตัดตัดแปะอะไรอย่างนี้อาจจะบอกว่าชิ้นส่วนไหนไม่ใช้ก็ไม่เอาชิ้นส่วนชิ้น
เธอก็เดินคนเดียว อ๋อคือจะเลือกเอามา
เออเลือกเป็นชิ้นชิ้นใช
เอามาเป็นชิ้นๆมาผสมกันโถก็ไม่บอก
่ ใช่มันออก มันออกแนวเก๋สไต
นึกว่าแบบ เอ
ล์เออเป็นไงล่ะ
อ อ๋อรู้แล้วนึกออกแล้วงานของบางประเทศที่เป็นแบบดั้งเดิมดั้งเดิมอ่ะ
อ่าใช่มันมันพวกนี้ต้องมีการประยุกต์กันบ้าง
เออเอามาแปะแปะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม รู้แล้วรู้แล้วงานที่เขาเอามาแปะตามเสื้อหรือตามพวกผ้าแต่ก่อนเขาเรียกงาน patchwork
อ่ะ อ่ะใช่ใช่เอาเหรอ
เออ patchwork ก็คือแบบตัดเป็นรูปเลขาคณิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนสี่เหลี่ยมวงกลม
อ๋อ อ๋อฮะ
หกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมอะไรทุกอย่างอ่ะแล้วแต่ก่อนเขาจะชอบเอามาแปะผ้าปูที่นอนผ้าม่าน
อ๋อใช่ใช่เคยเห็นพวกแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้อ่า
เออ มันคงใช่ก็มีหลายประเทศที่ตามจริงๆหลายประเทศเขาทำกันมาแต่ว่าแต่ละประเทศก็จะมีสไตล์ของตัวเองไง
เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ แต่สไตล์ของตัวเองเนาะ
เออแต่ปีโป้ก็อาจจะเอามาแบบ mix and match เองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานตัดแปะเหมือนกันนะเพราะดูเป็นแบบว่าเป็นชิ้นๆเอามาแบบว่าผสมผสมกันใช่ไหม
อืม เออ ใช่เออจริงๆจริงๆนี่เขาก็ patchwork ระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเราก็อาจจะเอามาแบบตัดทอน
อ๋อใช่หนูก็ว่างั้นแต่เดี๋ยวเรามา แต่ชอบลายมากเลยลายสวยแบบว่า
เออ
นี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยพี่ติว
อันละประมาณร้อยร้อยห้าสิบอะนานแล้วนะร้อยห้าสิบบาทใช
คุ้มมากจะบอกว่าคุ้มมาก
่คุ้มคุ้ม
โอ้โอ้ขาตึงตึงไปทางขาตึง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 
ใช่ แฮเลมตึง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  วันหลังต้อง
เรามีเพลงนี้ตลอดเลยนะเปลี่ยนเพลงใหม่เลย
เออ เพลงอื่นบ้างเหอะเอ้ยเอ้ยนึกออกอีกอย่างแล้วถ้าเกิดปีโป้จะเอามาทำตัดเป็นรูปแบบประหลาดประหลาดนะ
เป็นแบบว่า อะไร อ่าฮะ
เขาจะเรียกว่า crazy patchwork
อ๋อเหรอ
เออก็คือ
มันจะประหลาดยังไงอะ
ก็คือตัดเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ไง
อ๋อรูปทรงอะไรก็ได้ใช่ไหม
เอามาผสม mix and match นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือ crazy บ้าไปเลยเออ
อื ม อ๋อแบบแฟนซีถ้างั้นน่ะหนูก็คงต้องเป็นแบบนั้นแล้วแหละ
บ้าแบบสุดโต่ง หรอแล้วเธอจะไปใส่กับเสื้อเสื้อยังไงอ่ะคือแบบ
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมถ้าอยากรู้เนี่ยต้องไปพบกันในช่วงหน้าว่าจะต้องมีอุปกรณ์อะไรที่จะมาทำมา
ใช่ใช่อยากรู้มาก อ่ะอ่ะโอเค
d.i.y กันนั่นนั่นอยากรู้ใช่ไหมรอแป๊บเดียวจ้ะช่วงหน้าเจอกัน
อ่ะ ไป เตรียมตัวแล้วจัดโต๊ะก่อนเออ
อ่ะจัดโต๊ะจัดโต๊ะจัดโต๊ะเคลียร์เคลียร์ของ ฮาฟา
ฮา ฟา
นักกีฬาฮาฟา
ฮาฟา
นักกีฬาฮาฟา
กีฮาฟา นักกีฬาเฮ้ย
นักกีฬาเฮ้ สเปีย
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจ ฉันกลัวฉันกลัวเธอ
อะไรนี่มาอะไรเนี่ย โอ้ตายละ
ก็เลย
สร้อยสร้อยหล่นหมดเลย
ก็เรามาในแบบ
อินเตอร์เดีย
อินเดีย ฮาฟาระเกียฮาฟาระเกียฮาฟา โอตาเข
นี่มันจุดจุดศูนย์กลาง
ตาเขอ่ะดูดิ
ต่อสิ
โอเคก็จะมีนี่นะคะเขาเรียกว่าปลอกหมอน
ปอกหมอนอินเตอร์เดีย
อ่า ปลอกหมอนอินเดียแบบนี้หรือไม่ก็ไปหาเศษผ้าเก่าๆมาก็ได้เป็นแบบนี้
อืม ใช่ ที่ไม่ใช้แล้วเนาะอืม
ใช่แล้วแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปต้องไปลุ้นหาก่อนนะ
อ่ะหาซิ
ก็คือเสื้อยืดของเรา
เสื้อยืด
ใช่เสื้อยืดอยากจะให้เป็นสีดำ
เป็น เป็นร็อกร็อกเลยนี่
เป็นร็อกเป็นแบบแนวร็อกอะไรอย่างงี้ใช่ให้ดูมันแบบว่า
yeah contrast นิดนึง
ใช่ contrast กันนิดนึงอะไรอย่างงี้อ่า
อ่า อ่า
จะมีเสื้อยืดแบบนี้
ค่ะ
มีผ้าต้องมีกรรไกรค่ะมีกรรไกรนะแบบนี้กรรไกรตัดผ้าจะดีที่สุดใช่อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือนี่ค่ะ
อืม ไกล เท่านั้นใช่ เข็มหมุดไม่ใช่
น้องหมี
<laughs> น้องหมีอะไม่เอาก็ได้โอ้โห
ก็คือเข็มกระได้นั่นเอง <laughs> เลือกอ่ะก็ควรเลือกเอ่อเลือกได้ที่มีสีตรงกับเสื้อก็คือน่าจะเป็นได้สีดำอะไรอย่างนี้แต่เราสีดำหมดแล้วก็
ค่ะสีดำไม่มีก็ใกล้ใกล้เคียง
ใช้สีน้ำเงินเอาใกล้เคียงเอาแบบนี้
อืมก็คือสีเข้มๆหมดแล้วอ่า
แค่นี้ค่ะครบแล้วใช่ในการอุปกรณ์ของเรามีแค่นี้
ค่ะ
อ่ะ ฮาฟานะกีฮาฟา
พอ นี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยร้องได้ด้วยเออเคยไปอินเดียใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเคยไปเหมือนกันใช่ไหม
ได้ข่าว
ลืมลืม
แต่ฉันไม่ได้ไปอยู่นานแบบเธอนะ
อ๋อหนูไปไปเรียนเรียนเต้นที่อินเดียมาใช
ไปทำอะไรนะ อ๋อมีหน้าเราร้องเพลงได้เออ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 ไม่น่ากลับมานะจริงแล้วอะเออถ้าถ้าได้ขนาดนี้แล้วอะ
่เรียนเต้นมา จึง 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 ความจริงก็ไม่อยากกลับมาค่ะเพราะว่าผู้ชายอินเดียนั้นเป๊ะมาก
เออเหรอ
หล่อมาก
ไปเมืองอะไรอะ
ขั้นตอนแรกก็คือเราก็จะนำเอาเศษผ้าไม่ใช่เศษผ้าสิมันคือ
ปอกหมอน
ถูกต้องรออยู่
ลืมทำไมเนี่ย
มันคือปลอกหมอนนั่นเองเราก็จะตัดเราก็เลือกลายที่เราชอบอย่างเช่นเราก็เลือกแต่เราตัดเป็นชิ้นก่อน
อ่าเลือก อ่าตัดเป็นชิ้นจะได้ง่าย
ตัดไปเลยใช่อย่าเสียดาย นี่เราตัดส่วนนี้ก่อนอย่าเพิ่งค่ะ ใช่
เราก็ใช้ส่วนแค่บางๆพอเพราะว่าถ้าอย่างปลอกหมอนเขาจะลองข้างล่างไว้เป็นแข็งๆนะคะเราก็
ใช่แล้ว ลองด้วยผ้ากระดาษอะไรสักอย่าง
สองชั้นอะไรอย่างนี้เราจะมาเริ่มงาน Crazy Patchwork เน่ดูดีเนาะฟังดูดีเนาะ
Crazy ที่บอกให้ใช้กรรไกรตัดผ้าเพราะว่าพวกเศษผ้าพวกนี้มันจะมีพวกลูกปัดพวกเลื่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดใช้กรรไกรตัดกระดาษก็พังหมดพอดี สมมติพอตัดมาเสร็จเนี่ยให้พี่ติวแบบดึงออก
ดึงออก
แล้วก็พอดึงออกเสร็จอะให้เอากระดาษออกด้วย
เอาแต่ข้างล่างอื
เอากระดาษออกให้เอาเหลือแต่ผ้าอย่างเดียวใช่
ม มันจะได้บางๆใช่ไหม
หนูจะตัดมา
บางคนอาจจะชอบเรียงลายเป็นแบบตั้งใจให้เป็นสีสันเนาะแต่บางคนอาจจะชอบการคุมโทนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าชอบโทนสีแบบไหน
ใช่ ชอบแบบไหน แบบนี้เอาออกเสร็จแล้วมันจะมีกระดาษอยู่ข้างหลังนี้ก็ลอกออก
นี่ ขั้นตอนนี้สนุกมาก
ใช่แล้วมันลอกออกมันก็จะเป็นบางๆอย่างนี้ค่ะ
เป็นบางๆ
เป็นแผ่นนี้ง่ายต่อการเย็บนี่พี่เจไปซื้อมาที่ไหนคะ
จตุจักรค่ะ
อ่าเป็นแหล่งรวมเลย
สามารถหาซื้อได้ ถ้าใครอยากได้หมอนลายหมอนสไตล์นี้ก็ไปดูที่จตุจักรได้ง่ายสุด แล้วก็ราคาไม่แพง
อืม
เพราะถ้าขึ้นห้างปุ๊บเนี่ย ราคาอาจจะเปลี่ยนเลยนะ
ใช่
ที่เลือกว่าเป็นซื้อมาที่เป็นอินเดีย เพราะว่าเราเป็นคนชอบเลื่อม
อ่าใช
ถ้าจ่ริงๆจะใช้ผ้าอะไรทำก็ได้ แต่ว่าผ้าอินเดียเนี่ยมันมีความเป็นเลื่อม มันมีความเป็นงานคราฟต์อยู่งานฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะ
ต้องมาลองเรียงๆดู
มาทาบทาบทาบ แล้วก็นำแขนเสื้อนะคะเราจะมาติดที่แขนเสื้อนี้ เราก็มาทาบก่อน แล้วแต่เราว่าจะวางไว้ตรงไหน
ดีมาก
ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าส่วนเกินแล้วก็ตัด
อ่ะจากนั้นเราก็เย็บ
อืม
เข็มที่เรา หายอ่ะ
เข็ม
เข็มเราร้อยเข็มไว้อยู่นี่ แน่อ่าก็วางไว้อย่างนี้ถ้าเกิด ใครไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้เข็มหมุด ในการ
กัดล็อกไว้ก่อน
กลัดล็อกไว้ อ่ะ กัดไว้เย็บไม่ต้องสวยนะคะเพราะว่ามันคืองานแบบงานอาร์ตอะ
ใช่
เย็บแบบไหนก็เย็บได้เลยนะคะจะเป็นด้นถอยหลังจะเป็น เอ่อเนาอะไรอย่างนี้
สอย เงา
ได้หมด อันนี้ที่พี่โป้เย็บก็เป็นการเย็บแบบเนาธรรมดาเฉยๆอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการซักนะคะแค่
เพราะซักไม่ได้แน่นอน
<laughs> แค่เอาแช่น้ำจุ่มน้ำแล้วก็ขยำขยำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกผ้าพวกนี้มันก็แบบว่าซักเครื่องไม่ได้อยู่ดี
อืม ใช่ซักไม่ได้
ถึงว่าถึงจะเป็นปลอกหมอนก็ไม่สามารถซักเครื่องได้
เดี๋ยวจะบอกวิธีการซักพวกแบบนี้นะคะ
อ่าอ่า
ก็คือแบบถ้าเราซักแล้วเนี่ยบางคนติดขยี้เราแค่จุ่มน้ำลงไปแล้วก็แบบปล่อยแบบหลวมๆนะคะแล้วเวลาเวลาบางคนเอ๊ะเราจะทำให้หมาดๆยังไงเนี่ยก็แค่บีบบีบบีบไปอย่างนี้นะคะ
อ่า ชุบชุบอืม
แต่ว่าเว้นตรงบริเวณที่เป็นเลื่อม บางคนจะแบบอุ๊ยติดบิดบิดบิดเนี่ยเสื้อก็จะเสีย
อ๋อ
เขาบอกว่าเวลาพวกเสื้อผ้าที่เป็นเลื่อมเนี่ยเวลาเราเก็บรักษาในตู้ให้กลับด้านนะคะ กลับด้านเสื้อนั้นเราก็พับไว้พับไว้จะดี
อืม
เพราะบางทีเราเอาเอาออกมาตรงๆเนี่ยแขวนมันชอบไปเกี่ยว
ใช
เกี่ยว่ตัวอื่น เกี่ยวอะไรได้ง่าย บางทีมันรันก็กลายเป็นเสียเลยเรื่องใหญ่เลยคราวนี้ก็กลับด้านอืม
ใช่ บางทีแบบว่าเรา บางทีเราใส่แหวนเนี้ยไปหยิบเสื้อผ้าเอาเกี่ยวมายาวเลย
ใช่ อันนี้ประจำ แหวนที่ประจำเพราะเป็นคนโหใส่แหวนกันเยอะแยะมาก่มาย
ยาวเลย ใช
แต่จะเล่าให้ฟังว่าจริงๆงาน patchwork เนี่ยที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมมีมานานมาก
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ แต่บางทีเราเหมือนแบบมันใกล้ชิดตัวเรามากไงจนเราไม่รู้
อ่า
แล้วมันก็มีอยู่ในตาม high fashion ก็มี street fashion ก็มีหลายๆคนก็
ใช่ อืม
ทำงานนี้มาจากการซ่อมแซมอีก เสื้อเป็นรูขาด
อ๋อ อ่า
เอาตัวการ์ตูนเอาอะไรอ่าเอาผ้ามาปะ
ใช่ใช่การตัดปะ
บางคนแบบปะให้เนียน แต่บางคนก็ปะแบบตั้งใจไปเลย
อ่า
มีแบบรูปมาให้โป้ดูด้วยแหละ บางทีก็จะเป็นพวกกางเกงยีนแบบ เกงยีนขาดนี้ไงโป้
อ๋อ
อืม บางทีก็ไปอยู่บนกระเป๋าโซฟาเห็นไหม
คือนอกจากเสื้อผ้าแล้ว
เนี่ยแหละคือ patchwork ใช่ จะทำเป็นแจ็คเก็ตก็ได้นี่ผู้ชายเห็นไหมลายสกอตที่เขาเอามาต่อกัน
อ๋อ
ก็ถือว่าใช่เหมือนกัน กระเป๋านี่หลุย
อุ้ย
ก็คือหลุยก็ยังทำใครว่าใครว่าทำแล้วโหบางคนชอบพูดนะ
จริง หลุยก็ท
อุ้ยงาน patchwork ไม่ใส่ เพราะว่าดูแบบเซอร์ไปหรือเปล่า
ำอ๋อ
โอ้โหนี่ high brand เขาก็ทำกัน
ใช่
นี่ หรือบางทีอาจจะอยู่ในเรื่องของหนัง เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าเสมอไป
อืม
เอาหนังมาตัดต่อกัน เคยเห็นใช่ไหมกระเป๋าหนังเสื้อหนัง
ใช่เคยเห็น
นี่ก็เป็นแบบ high fashion เหมือนกัน ผู้ชายใส่ก็ยังดูดีเลย เนี่ย แล้วแต่การเลือกสี
อืม
เนาะ เนี่ยน่ารักบางทีก็เลือกเป็นชิ้นๆ ไหวไหมเนี่ย
พี่ติวแกล้งหนูทำไม
ช่วยไม่ได้ ฉันว่าที่เธอจำเพราะเธอเต้นเยอะไป เป็นไรคะ
เราก็ไม่ได้ทำกับข้าวเท่าไหร่หอมก็ไม่ได้หั่นทำไมน้ำหูน้ำตามันไหลอย่างงี้
ดราม่าอีกแล้ว
ใช่
โอ้ตายตายตาย
อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งชิ้นแล้วก็เย็บชิ้นต่อไป
เออเออเอออุ้ยเร็วมาก
อ่าชิ้นต่อไปก็คือก็ปะให้มันไม่ให้ไม่ไม่ให้เห็น
ก็ปะเข้าไป
เสื้อ
ไม่เห็นรอยขอบเหลื่อมๆกันไว้
ใช่ เหลื่อมๆไว้ ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยสุดปลายปี
ใช่ แต่อันนี้มันแบบว่าด้านแค่ด้านเดียวนี่เรามีชิ้นตัวอย่างที่ให้ดูว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง
นี
นี่่ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โห ทำให้เราก็ไม่บอก
<laughs> ก็กลัวว่าจะเสียเวลาเพราะว่าต้องมานั่งทำอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เขาร้องไห้ไงเขาก็เลยว่าเดี๋ยวนานอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ <laughs> ขโมยเลยละกัน
ขโมยเลยแล้วกันใช่ไหมเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวหนูทำต่อเนื่องเพราะว่าตัวเนี้ยลูกตัดเยอะกว่า
ขโมยเลยละกัน <laughs> ไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องเสียแรงทำ ฉันได้ฟรี
เขาไม่เคยทำอยู่แล้ว
<laughs> ฉันจะเอาของฟรีเท่านั้น
โอเคเป็นไงบ้างคะงานง่ายๆเป็นงานอะไรนะเขาเรียกว่างานอะไรนะคะ
งาน patchwork ค่ะ
อ่าก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูง่ายมากเลยเพียงแค่หาเศษผ้ามาสวยๆลายสวยๆก็มา
อ่า ใช่
ต่อเติมตรงแขนอาจจะไม่ต้องแขนอ่าเพื่อนๆอาจจะไม่เติมตรงแขนก็ได้
ชายเสื้อก็ได
อ่าอาจจะเป็น้ ชายเสื้อปกคอเสื้อ
ปกคอเสื้อได้ทุกส่วนเลย
หรือไม่ก็ กระเป๋ากางเกงยีนเนาะอ่าอันนี้ก็ได้แต่ถ้าเรามีไอเดียแปลกๆใหม่ๆเราจะเอามาฝากกัน
อืม ใช่
แน่
ถ้าใครอยากรู้ว่าเสื้อแบบนี้ลายลวดลายเยอะอย่างนี้จะใส่ยังไง เดี๋ยวช่วงหน้า
อ่า
เราจะมาแนะนำวิธีการใส่เสื้อแบบนี้ให้ดูแอบ
พบกันช่วงหน้าแล้วเราจะมาแปลงโฉมให้ดูนะจ๊ะ
เอาละค่ะที่บอกกันไปนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการ mix and match ให้ดูว่าปีโป้เนี่ยเอาหมอนอินตราเดียเนี่ยไปทำอะไรได้อีกนะคะก็คือเอาไปแปะเสื้อแล้วเราจะใส่กับอะไรบ้างรอเธออยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย
เอ้ย
ฮาบาดกิเลฮบากิเลฮ
โป้
บากิเลเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ไม่ ไม่
เดี๋ยว
ไม่โอ้
ทำไมอ่ะพี่ติวมันไม่โอเคเหรอคะมันอุตส่าห์
รับไม่ได้
makeover แล้วนะเนี่ย
คือกระโปรงเนี่ยถูกได้อยู่กระโปรงโอเครับได้ถือว่าได้สร้อยไม่ไม่คือ
อ่ะ โอเค อ่ะ ทำไมอ่ะ
คือแขนเนี่ยที่มันเป็นอินเดียมันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องอินเดียอีก
ก็หนูอ่ะอยากจะมาเป็นฮาเลมนะคะ
แล้วถุงนี่อะไรคะ
กระเป๋า
กระเป๋าใช้เป็นกระเป๋า
กระเป๋าเป็นแบบว่าเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตไงเป็นแบบว่าหนีบๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอุ๊ย
ก็โอเค อ่ะ ก็โอเค ได้ข่าวว่าถุง
บัง
ถุงที่ฉันหิ้วมาจากบ้าน ของฉันเอามาไปหาอุปกรณ์มาใหม่ไม่ผ่าน
รู้สึกว่าบังลูกตาไม่ผ่านใช่ไหม
ใช่
อ่าคิดว่าจะต้องมีหมวกเพื่อที่ให้มันดูไม่โล่งจนเกินไปโอเคปะ
โอ้ ไม่ค่ะ no
อันนี้ก็ไม่หรอ
ไม่ค่ะถอดทิ้ง
ทำไมมันออกจะแบบ ก็ดูอ่ะโอเค
ไม่ค่ะเข้าใจว่าพยายามจะ contrast แต่ไม่ค่ะโป้หาใหม่
พยายามพยายาม อ่ะอันนี้แล้วกันเผื่อว่าเผื่อจะไปงานแบบว่า
ชักจะง่วง
gala dinner ดีป่ะคะ
no
gala dinner แบบนี้
no no
ไอ้ยะ
ไปไหนเนี่ย
ว้า ว gala dinner
คาดินเนอร์ไปเต้นยังไง
หนึ่งสองสามสี่
อะ ฮะฮะตึงตะตึงตะตึงตึงตะตึงตะตึงตะตึงตึง หรอเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ โอ๊ยตายแล้วไม่รอดถ้าจะไปไหนก็ไม่รอดโอ๊ยเอามา
ไม่ได้ค่ะ อะไร อ่ะ อ่ะพี่จิวลองแต่งให้หนูสิหนูควรที่จะต้องไป
เออ
makeover ยังไงแต่งตัวยังไง
ไม่น่าไม่น่าไว้วางใจเลยเห็นทำเสื้อสวยก็ไม่มีหัวในการ
อืม
mix and match เลยตายตายอยากจะไปไหนอยากจะไปไหนดีกว่า
ออกแนวเป็นทางการนิดนึงสามารถไป
เออ แต่อยากแปลกนิดนึง
แบบใช่แปลกนิดนึงเดินไปแล้วแบบพาพารัสซี่แอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าแบบทั่วไปธรรมดาไม่เอาเนาะว่าจะใส่เข็มขัดอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้เหมือนเหมือนมีอะไรอ่าเอาหมวกนี่ละกันฉันว่ามันน่าจะได้เออไหนลองซิอาจับให้ถนัดเออเออ
อ่า ไม่เอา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  ไหนไหน อันนี้ได้
แต่ว่าไปไปงานมันจะโล่งไป
ดีไหม น้องไปควรจะต้องมีอะไรเพิ่มดีคะ
โล่งไปโล่งไป มีกระเป๋ากระเป๋าอ๋อเอารู้แล้วเดี๋ยวเราเอากระเป๋าก่อนอยู่ในตู้เย็น
อ่ากระเป๋า อุ๊บ
กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าอยู่ในตู้เย็น
เออ มันจะได้สดใหม่ตลอดเวลาเดี๋ยวไม่
แรงมาก
fresh
ข้างในนี้มีปลาอยู่หรือเปล่า
ใช่เวลาถือเราต้อง
อ่าเพื่อทำไมต้องโค้งด้วยไม่เข้าใจ
เออไม่รู้ไม่รู้ทำไมเออเออทำไมพวกนางแบบ
ทำไมต้องโค้งทำไมต้องแบบ
เธอเป็นไร
เออปวดท้องตลอดเวลา
นางปวดนางปวดตับเหรอนางเป็นไรอ่ะเอออ่ะอ่ะไหนไหนลองถือ
อ่ะอ่ะโอเคโอเค อันนี้ให้หนูถือ
อ่ะต้องโพสแบบปวดท้องด้วยเออปวดท้อง
ได้ปะได้ปะ ขอโทษจริงไงเอาศอกตัวเองยันนะ
เออเออได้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 
ได้ค่ะ
เออแค่นี้เราไปงานได้ละจบละ
ได้แบบได้ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอถ่ายแบบขอถ่ายแบบรูปหนึ่ง
เออไม่ยากไม่ยาก อ่ะหนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งขัดแว่นแป๊บนึง
เออ โอ้ยเยอะ
ไม่ได้
นางเยอะมากนะ
ขอครบขอครบแป๊บนึงนะคะ
ไหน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 
อ่าได้ได้ได้ถ่ายปกชีแป๊บนึงถ่ายปกชี
เออเออเยอะเยอะเยอะสิหนึ่งสองสามเปลี่ยนรูปค่ะ เปลี่ยนแอคค่ะอีกทีหนึ่งเงยหน้าหน่อยไหมเปลี่ยนค่ะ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 
เฮ้ยเหนื่อย เริ่มจะเป็นท่าเต้นแล้วเริ่มจะออกเป็นท่าเต้นแล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอเหรอเออเออเออ
อ่าท่านางแบบของเรา
อ๋อนี่แหละวิธีการแบบเสื้อแบบนี้แหละก็ใส่แบบนี้ได้
ใช่แบบนี้ใช่ไหมก็ต้องแบบ
ถ้าใครไม่ไม่กล้าก็ก็ใส่น้อยๆถอดอ c เซสซอรี่เอาก็ได้แล้วก็ใส่ต่างหูเนาะพอแต่ว่าถ้าเกิดเสื้อที่มี
อ่าใช่ อืม
detail เยอะแล้วข้างล่างควรจะเรียบๆไป
อ๋อ
เนาะเอออย่างนี้
ค่ะ แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมเบาๆ
ใช่เบาๆ
อ่า เห็นไหมล่ะคะใช่เรื่องง่ายมากที่จะมา
แค่นี้เอง
d.i.y แขนเสื้อแบบนี้เพียงแค่หาเศษผ้าเนาะ
ใช่ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าแบบลูกไม้ก็ได้อ่าใช่อย่างนี้ก็เอามาใช้มาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ลูกไม้ก็ได้ ใช่ งานแบบ patchwork อย่างนี้นั่นเองที่บอกเอาไว้
อืม ก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยติดตามหนังสือชีตอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ติดตามได้ในหนังสือเท่านั้นนะ
ค่ะ เหรอทำไมล่ะ
อ่าเขามีช่องทางใหม่จ้า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วกำลังนิยมปุ๊บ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  iPad โอ้โห้
อ๋อ ใช่แล้วปุ๊บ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  ใช่แล ว
ทั้งชีสแล้วก็ลูเกอร์นะคะติดตามได้เลยเร็วๆนี้นี่
ใช่เป็นแอปพลิเคชันนะคะลองเข้าไปได้เลยใน
ใช่
iPad นี่
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามรายการของเราด้วย
cheeze TV D.I.Y.
ทางช่อง Very Tuition ออกอากาศทุกวันพุธเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งค่ะอืม
อืม Facebook ของเราด้วยอุ้ยกดไลค์หรือยัง
ใช่แล้ว
กดไลค์หรือยัง บอกแล้วบอกแล้ว
อ้าว
เข้าไปเลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash
slash ชีทีวี
cheese tv diy
ดีไอ วาย อ่าเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ
นี่ กดกดไลค์ด้วยกิ๊ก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 
แล้วเราจะเข้าไป อ่านข้อมูลของเพื่อนๆทุกคนเลย
อืมอืม
แล้ววันนี้ที่สำคัญต้องขอขอบคุณพิมพ์ช็อปมากๆเลยนะคะ
พิมพ์ชอบค่ะ แต่ก่อนจากกันมีอีกเรื่องหนึ่งมีงานยิ่งใหญ่
ค่ะ ถูกต้อง
อลังการสะบระหึมสะบระหึมมากนะคะ
ใช่แล้ว มากๆชีอวอร์ดครั้งที่สอง
นั่นก็คืองาน Cheeze Awards ครั้งที่สองซึ่งจะจัดกันที่ บี ซี ซี Hall นะคะเซ็นทรัลลาดพร้าวในวันที่ สามสิบ มีนาคม ก็จะเป็นงานที่ประกาศรางวัลแจกรางวัลให้กับผู้ที่แต่งตัวได้มี
ใช่แล้ว
inspiration ต่อคนอื่นด้วยเนาะ
ใช่
ในหลาย ๆ สาขาอืม
ใช่แล้วนะคะได้ข่าวว่ามีรางวัลอะไรนะ Street Guy Street Girl ด้วยต้องรอลุ้นกันได้
สิบ Girl ใช่ก็ไปรอลุ้นกันได้ ว่าเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่าเออไปลุ้นกันดูอย่าลืม
ถูกต้องใช่แต่วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ
หมดแล้วล่ะ
เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะวันนี้สวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะฮาฟาลาฮิลฮาฟาลาฮิลฮาฟา
ฮาฟาลากิลาฮาฟา ลากิลาเอ กิลาเอสเบียเฮ้ยฮา
ฮู
กิลาฮา
ฮู
กิลาเอสเบียเฮ้เย
It's getting late, I don't wanna get on. It's time to wake up, it's time to come along. And I put on my best dress, say yes to this song. Just turn on your box, I will bring it to you.